นี่นะครับ แถวนี้นะครับ หน้าตายมากกว่าครึ่งหนึ่งของแถวนะครับ ก็ เราก็ฉีดพ่นน้ำหมักเจ๊หน่อยไปนะครับ นี่ก็ไหล อันนี้ ได้พอมิดก้นถ้วยนะครับ มาดูต้นนี้ ไม่ได้กรีดหลายปีแล้ว ไม่ได้กรีดหลายปีแล้วเจอปัญหาหน้าตายเหมือนกัน นี่ครับ ออกแล้วเกือบเต็มถ้วยนะครับสองมีด สองมีด ดูต้นนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับแซะเปลือกออกฉีดพ่นน้ำหมักเจ๊หน่อย ครับดู ไม่ได้กรีดมาหลายปีแล้วเหมือนกัน ร้างเลย โอเคเกือบเต็มถ้วยได้ครึ่งหนึ่ง ครับน้ำหมักเราตอนแรกเราก็ไม่คิดว่ามันจะแก้ปัญหานี้ได้นะครับเราคิดแต่ว่า จะบำรุงต้นยางนะครับ ไปไปมามามัน แก้ปัญหาหน้าตายได้ก็เลยถ่ายลงคลิปมาให้ดูนะครับ เห็นไหมครับไม่มีรอยกรีดใหม่เลย เพิ่งกรีดปีนี้นะครับ แก้หน้าตายได้โอเคครับ